เขียว สุริยาดวงศรี แกนนำเยาวชนที่มีอดีตผ่านร้อนผ่านหนาว เมื่อเรียนจบชั้นม หก ก็เดินทางออกนอกชุมชน ไปศึกษาต่อที่กรุงเทพ เรียนไปทำงานไป และด้วยวัยที่คึกคะนอง กินเหล้าเกเร ชีวิตจึงหักเห เมื่อเรียนไม่สำเร็จจึงกลับคืนถิ่นสู่ชุมชน
เรากลับมาบ้านเราก็เห็นปัญหาคล้ายๆกับปัญหาเรา คือผมคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมใช้ชีวิตแบบ <laughs> เป็นอะไรที่ไร้สาระมากหลายๆอย่าง จึงให้เราย้อนกลับมาว่าถ้าเด็กส่วนใหญ่ไม่เป็นเหมือนเรา อนาคตเขา ก็จะต้องดีกว่าเราแน่นอน
น้องเขียวจะทำอะไรนี่เด็กๆเยาวชนจะจะเห็นด้วยแล้วก็ทำตามแล้วก็จะมาร่วมกิจกรรมเยอะแล้วก็เห็นว่าจุดเด่นตรงนี้นะครับน้องเขียวสามารถที่จะพากลุ่มเยาวชนมาร่วมกิจกรรมได้
สมเกียรติสาระ หัวหน้าสำนักงานปลัดอบต.หนองอียอ มุ่งมั่นที่จะทำงานพัฒนาเยาวชน โดยให้ความสนใจกลุ่มเด็กที่ก้าวพลาดหรือกลุ่มเสี่ยงต้องจับตาเป็นพิเศษ ด้วยความเชื่อที่ว่าเด็กทุกคนถ้าได้โอกาสและการยอมรับ เขาจะเป็นคนดีและแสดงพลังออกมา
พอดีเห็นสมเกียรติมีความตั้งใจจริงในการพัฒนาเด็กและเยาวชน จึงให้การสนับสนุนงบประมาณอย่างเต็มที่
คณะกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองอียอ จึงเกิดขึ้นจากการรวมใจของผู้ใหญ่ใจดีในชุมชน ตัวแทนของบ้าน วัด โรงเรียน รพสต และอบต ที่พร้อมให้การสนับสนุนเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างต่อเนื่อง โดยทำงานหนุนเสริมสภาเด็กและเยาวชน ที่มีแกนนำเยาวชนโดยธรรมชาติ ไม่ใช่จากการแต่งตั้งอย่างในอดีต และนี่คือพลังสำคัญที่สร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆหนองอียอ เมื่อผู้ใหญ่ใจดีมอบโอกาส เขียวคว้าและลงมือทำอย่างตั้งใจ โดยหวังอยากให้น้องๆในชุมชนเติบโตอย่างมีคุณค่า โดยเริ่มต้นจากการชักชวนน้องๆตัวแทนหมู่บ้านละสองคน ตั้งเป็นคณะกรรมการแกนนำเด็กและเยาวชน
กิจกรรมต่างๆที่เราทำกัน เราก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการว่าภายในเดือนนี้เดือนนี้เราอยากทำอะไรบ้าง แล้วเราก็คุยกับพี่สมเกียรติ พี่สมเกียรติก็เป็นคน ช่วยในเรื่องต่างๆ ที่เราคิดจะทำ
การซ่อมรถ ซ่อมคอมพิวเตอร์ เป็นทุนดีที่เขียวสามารถนำมาสอนน้องๆที่สนใจ รวมทั้งประสบการณ์ด้านการเกษตรที่สามารถสร้างฐานอาชีพให้กับน้องๆในชุมชนได้ กลายมาเป็นโครงการให้น้องๆได้เลือกเรียนรู้ อย่างเช่น โครงการเลี้ยงปลาที่ได้ผู้รู้ในชุมชนมาช่วยสอนตั้งแต่การเลือกพันธุ์ดี การให้อาหาร การดูแล และเขียวยังให้น้องๆรู้จักนำไปขายในชุมชน เด็กๆไม่อายที่จะขายผลผลิตของตน หรืออย่างโครงการเลี้ยงไก่ที่ได้รับการสนับสนุนจากอบต.พวกเขาได้ฝึกการแบ่งบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ และร่วมเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาการเลี้ยงไก่ร่วมกันนำไปสู่การสืบค้นและแสวงหาความรู้ภูมิปัญญาและเทคนิคใหม่ๆ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งในและนอกชุมชน เมื่อรวมตัวกันติด กลุ่มเยาวชนก็อาสาทำงานเพื่อชุมชน
กิจกรรมแรกก็คือทำความสะอาดหมู่บ้านทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเพราะว่า ช่วงเย็นนี้เราก็จะมีวิ่งเก็บขยะแล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะสอนหนังสือเด็กๆด้วยนะคะรู้สึกภูมิใจมากแบบที่เราแบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีจิตอาสาในการพัฒนาหมู่บ้านของเรา
ก็อยากให้เด็กนี่เขามีความรู้สึกว่าตัวเองเขาเนี่ยมีประโยชน์ยังมีหน้าที่คอยช่วยเหลือสังคมได้
และเมื่อมีวาระของชุมชนขึ้น ก็ได้พลังเหล่านี้มาเป็นกำลังสำคัญ อย่างวันงานทอดกฐินของวัดราชสามัคคีประจำปีนี้ ก็ได้เห็นพลังของกลุ่มเยาวชนมาร่วมลงแรงลงมือ เป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่ทุกคน
เยาวชนเราจะมาช่วยกันด้วยใจ ตั้งแต่มีกลุ่มของเขียวเขาเข้ามา เขาก็จะมาช่วยมาดูมาแล มาแบ่งเบา เห็นแล้วก็ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
เมื่อยิ่งทำกิจกรรมก็ยิ่งพัฒนาตน หลายคนก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง ขยับบทบาทเป็นแกนนำเยาวชนรุ่นต่อๆไป
ความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยคือเรากล้าแสดงออกแต่ก่อนไม่กล้าเลยเดี๋ยวนี้กล้าเพราะแม่บอกว่ามีโอกาสให้รีบพูดให้รีบกล้าทำค่ะแล้วก็แบบเป็นคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แต่ก่อนจะแบบดูโทรทัศน์ฟังเพลงแต่เดี๋ยวนี้ก็ทุกวันเสาร์นี่จะมาทำกิจกรรม
เราดูแลเด็กอยู่เยาวชนทั้งเด็กทั้งเยาวชนอยู่ ทั้งตำบลสิบหมู่บ้าน คือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากที่สุดคือเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างเขา ทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเยอะ
สบายใจ บ่กังวลใจ ม่วนใจ นอนก็หลับ ว่าเขาเป็นคนดีแล้ว ว่าซั้นดอกเขาเฮ็ด ได้ดีแล้วส่ำนี้แม่ก็ดีใจ ปลื้มใจนำเขา
เบื้องหน้าคือความงดงามที่เกิดขึ้นจากพลังของเด็กเยาวชน โดยเริ่มจากเยาวชนนอกระบบที่มีใจ และมีศักยภาพของการเป็นผู้นำ พัฒนาน้องๆในระบบการศึกษา ให้มีทักษะชีวิต รับผิดชอบ และซึมซับความเป็นไปของชุมชนในระหว่างทำงาน เบื้องหลังคือมีผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกับสมเกียรติเข้ามาร่วมสนับสนุน คอยกระตุ้นให้กำลังใจ ให้เด็กเยาวชนรู้สึกภาคภูมิใจ เห็นคุณค่าของตัวเอง กล้าลุกขึ้นมาร่วมรับผิดชอบชุมชนท้องถิ่น ก้าวแรกของความสำเร็จไม่เพียงจะทำให้แกนนำเยาวชนมีกำลังใจ แต่ยังทำให้การถักทอพลังคนเบื้องหลังแข็งแรงมากขึ้น นำไปสู่ความพยายามยกระดับจากคณะกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ที่มีทั้งตัวแทนมาจากหลายหน่วยงาน มาเป็นโรงเรียนครอบครัว
เมื่อก่อนนะครับการพัฒนาเด็กและเยาวชนของเราอาจจะขาดความต่อเนื่องหลังจากนั้นนะครับทางสรสและมูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการจุด ประเด็นในเรื่องความการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับในรูปแบบของการจัดการความรู้เด็กและเยาวชน แล้วก็แนวคิดของโรงเรียนครอบครัว
โรงเรียนครอบครัวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเด็กจะได้ดูแลสุขภาพ ในครอบครัวในชุมชนได้นะครับ ก็จะให้เด็กมาฝึกทักษะที่รพสตนะครับ เกี่ยวกับดูแลผู้ป่วย ก็คิดว่านี่จะเป็นแกนนำด้านสุขภาพได้นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นงานบูรณบูรณบูรณาการการงานกันนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมช่วยกันนะครับ
เมื่อมีจัดตั้งขึ้นเนี่ยผมเห็นว่า ก็จะเป็นส่วนช่วย ให้คนที่เรียนในระบบ ไปเรียนวิชานอกระบบเช่นวิชาวิถีชีวิต วัฒนธรรมครอบครัวในท้องถิ่นเนี่ยไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อมาปรับใช้ใน วิชาในระบบนะครับทั้งแปดกลุ่มสาระวิชานี้ได้
เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ก่อนทาง เยาวชนนี่ตำบลหนองอียอของเรานี่จะมีปัญหาในเรื่องการ จัดงานที่ไหนหรือว่ามีงานที่ไหนจะมีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องมีราวกัน ขึ้นอยู่ทุกบ่อย แต่ตอนนี้นะครับเป็นการที่ มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้เด็กเยาวชนเขา เขารู้จักกันเขาคุ้นเคยกันดีนะครับ ปัญหาเรื่องเหล่านี้ ลดลงได้เยอะนะครับ
ร่วมคิดร่วมทำเนี่ยเขาจะภูมิใจในหน้าที่เขาเราก็ให้โอกาสเขาทำ
พลังของการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองอียอที่เกิดขึ้นได้นี้ เพราะมีเจ้าภาพคืออบต.ที่มีบทบาทถักทอการมีส่วนร่วมขององค์กรต่างๆในชุมชนและนอกชุมชน
เราก็คิดว่าตอนนี้เด็กของเราแล้วก็ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีรวมทั้งหน่วยงานต่างๆก็เริ่มที่จะเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วตระหนักแล้วนะครับเมื่อมีความตระหนักในอนาคตต่อไปนะครับเราจะมีการพัฒนาอย่างเข้มข้นในเรื่องของกระบวนการโรงเรียนครอบครัวเพื่อที่จะลงลึกไปถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง พ่อแม่ผู้ปกครองและก็ลูกนะครับในครอบครัวโดยนะครับเราจะนำจุดแข็งของเราเช่น การมีสภาเด็กและเยาวชนนะครับทั้งเด็กในระบบนอกระบบที่เข้มแข็งมีตัวแทนผู้ปกครองมีผู้ปกครองที่เข้าใจการพัฒนาของเราแล้วแล้วก็เข้าใจทิศทางแล้วก็รู้สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นผลดีว่าการพัฒนาเด็กและเยาวชนขององค์การบริหารส่วนตำบลในรูปแบบของโรงเรียนครอบครัวที่เราได้รับความรู้จากสรสและก็มูลนิธิสยามกัมมาจลนะครับได้พัฒนาไปในรูปแบบไหนนะครับดังนั้นนะครับคิดว่าในอนาคตการพัฒนาเด็กและเยาวชนในรูปแบบของโรงเรียนครอบครัวของเรานะครับก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วราบรื่นและก็จะเป็นไปในกระบวนการที่เข้มข้นมากกว่าเดิม
กลไกการจัดการเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนตำบลหนองอียอกำลังก่อร่างสร้างตัวอย่างเข้มแข็งทั้งบ้าน วัด โรงเรียน รพสต และอบต.เข้ามาพูนพลังในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมเรียนรู้ ถักทอหนทางสู่โรงเรียนครอบครัว แหล่งเรียนรู้ที่ให้ทั้งวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต และวิชาชุมชน พัฒนาศักยภาพลูกหลานหนองอียอ ให้เติบใหญ่อย่างมีคุณค่ามีศักดิ์ศรี เป็นพลเมืองรุ่นใหม่ที่พร้อมตั้งรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนในสังคม